นาคมขนส่งในไทเปนะครับมันสะดวกสบายแล้วก็สิ่งที่ผมประทับใจอีกอย่างก็คือ
อ๋อ
ผมคิดว่าค่าครองชีพเขาถูกแล้วก็
ใช่
การซื้อของเนี่ยสินค้าเดียวกันเนี่ยผมไปซื้อในประเทศอื่น ไม่ว่าจะเป็นในญี่ปุ่นหรือใน อเมริกาหรือในยุโรปเนี่ย อาจไม่ยกเว้นอเมริกาในยุโรปเนี่ยอาจจะแพงกว่าเนื่องด้วยไต้หวันเขาเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มถูกกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับสินค้าที่เราซื้อก็อาจจะถูกกว่าเป็นประเทศหนึ่งที่ช้อปปิ้งมีความสุขเหมือนกันนะครับลองจากอเมริกาที่เป็นประเทศแห่งของถูกหรือว่าเป็นประเทศแห่ง คืออเมริกาเขาเป็นทุนนิยมอยู่แล้วเนี่ยใช่ไหมครับเขามีเอาเลทอะไรแบบ <laughs> การช้อปปิ้งอเมริกามันมากแต่ผมว่าไต้หวันก็ลองเป็นอันดับสองเนี่ยครับเนื่องด้วยแบบภาษีมูลค่าเพิ่มเขาถูกแล้วก็ค่าเงินเขาไม่ต่างจากเราคือเราจ่ายได้แล้วก็ของที่เขาขายก็เป็นของที่มี คุณภาพ
อืม
คือสามารถซื้อของคุณภาพได้ในราคาที่ถูกผมคิดว่าถูกกว่าเมืองไทยนะครับอืมเมื่อ เมื่อ เมื่อ convert เป็นค่าเงินแล้วนะครับ
แบบสินค้าแบบเดียวกัน
ผมคิดว่า ใช่ใช่หรือว่าสินค้าบางอย่างที่คุณภาพดีแล้วไม่มีขายในเมืองไทยอย่างเงี้ยครับเออ ก็สามารถซื้อได้ในราคาสินเท่ากับสินค้าไทยบางอย่าง แต่ว่าคุณภาพเทียบ เทียบเทียบเท่าไม่ได้อย่างเงี้ยครับ
อืม โอเคคราวนี้ มีอีกด้านหนึ่งบ้างมีด้านไหนที่อาจจะไม่รู้สึกถูกจริตมีไหมอะไรประมาณหนึ่งเพราะว่าเราถือว่าเรามองสองด้านแล้วกันนะมีทั้งด้านบวกและอาจจะมีด้านที่เป็นข้อจำกัดอะไรเงี้ยที่เรามาใช้ชีวิตที่นี่แล้วมีอะไรที่เป็นรู้สึกว่าเรา
อืมอืม
อาจจะไม่ถูกจริตหรือเป็นข้อจำกัดที่เราคิดว่าให้คนมาเรียนต้องอาจจะต้องเปลี่ยนใจนิดนึงอะไรเงี้ยประมาณนี้มีไหม ประเด็นไหน
อืม
ที่นึกพอจะนึกออก
ก็คือ อันนี้คงถ้าอย่างนั้นแบบตอบแบบไม่โลกสวยแล้วกันนะครับ
อ่าใช่
ผมที่ผมติดใจเนี่ยรู้สึกแบบเอ๊ะรู้สึกแบบเอ๊ะกำคิดเอ๊ะไต้หวันมันน่าจะดีกว่านี้ผมว่ามีสองด้านคืออาหาร
อ๋อ
คือตอนอันนี้เป็นสิ่งที่ผมจินตนาการเลยว่าไต้หวันเนี่ยอย่างน้อยก็มีวัฒนธรรมจีนคิดว่าอาหารเขาคงจะเหมือน ฮ่องกงแต่ปรากฏพอผมมาถึงผมก็รู้แล้วอ๋อจริงๆแล้วจีนเขามีจีนฮก
อ๋อ
จีนหลายชนชาติหลายเผ่านะครับ อาหารฮ่องกงก็เป็นอาหารกวางตุ้งซึ่ง ถูกปากคนไทยแล้วก็เป็นได้รับการยอมรับในระดับโลกอย่างเงี้ยครับแต่พอดีไต้หวันเขาไม่ใช่เป็นอาหารกวางตุ้งรสชาติก็เลย
คุ้นเคย
ไม่ได้เป็นอย่างนั้นก็เลยผิดหวังนิดนึง เออรสชาติอาหารนะคือไม่ถูกปากผม
อ๋อ
แต่ว่าอาจจะถูกปากคนไทยคนอื่น
อืม
แต่อีกอย่างหนึ่งก็คือ ในบางส่วนในบางมุมของไต้หวันแม้กระทั่งในไทเปเนี่ยครับก็ยังมีแหล่งเสื่อมโทรมผมก็จินตนาการว่า เขาน่าจะเจริญกว่านี้หรือว่าคนเขาน่าจะ พัฒนาหรือร่วมสมัยมีความเป็นสากลมากกว่านี้แต่ก็ยังมีบางส่วนในไทเป ที่ยังไม่ได้พัฒนาหรือว่ายังมีความสกปรกอยู่นะครับ แต่ว่าอันนี้ก็ แล้วแต่มาตรฐานของแต่ละคนบางคนก็อาจจะคิดว่าแบบเอ้ยอันนี้ ก็ไม่เลวร้ายนะอะไรอย่างเงี้ยครับเออ
อืม
คือมาตรฐานของแต่ละคนไม่เท่ากันทั้งเรื่องอาหารและเรื่อง สภาพ แวดล้อม เอาผมเป็นเกณฑ์ไม่ได้แต่ว่าเป็นสิ่งที่ผมยัง ไม่ประทับใจนิดนึงนะครับก็คือเรื่องอาหารบางประเภทแล้วก็บางส่วนบางมุมของเมือง แต่โดยรวมแล้ว
อืม
มีผมใช้ชีวิตที่ไต้หวันมีความสุขดีครับก็ ใช้ชีวิต ที่ไต้หวันก็ happy ดีครับแล้วก็
อืม
ทั้งเรื่องการเรียนทั้งเรื่องการดำเนินชีวิตนะครับแล้วก็ เรื่องความสัมพันธ์กับอาจารย์ที่ปรึกษา
อ๋อ แล้วถ้าจะ
ผมดีดีมาก
ถ้าโอเคแล้วถ้าจะลองฟันธงว่าไต้หวันไม่เหมาะกับ คนที่มาเรียนประเภทไหนอะไรเงี้ยพอจะแนะนำได้ไหมคนประเภทไทยไหนประเภทไหนที่อาจจะไม่เหมาะกับไต้หวันอะไรเงี้ยอยากจะให้ไปทาง ประเทศอื่นหรือไปยุโรปหรือไปอเมริกาแทนอะไรเงี้ยครับ
คนที่ชอบ ฝรั่ง หรือคนที่ชอบตะวันตก กับคนที่เคยไปใช้ชีวิตอยู่ใน
อืม
ประเทศตะวันตกหรือประเทศฝรั่งมาแล้วอาจจะ
เปรียบเทียบ
ไม่ อาจจะเกิดการเปรียบเทียบว่า ไม่เหมือน ที่ที่ตัวเองเคยไปเรียนหรือเคยไปใช้ชีวิตมาอย่างเงี้ยครับอาจจะจินตนาการว่าไต้หวันจะต้องมาตรฐานเป็นอย่างตะวันตกแต่ว่า
อืม
ไต้หวันก็คือไต้หวันไต้หวันก็คือยังเป็นเอเชียอยู่ดังนั้นไม่เขาไม่ใช่สังคมตะวันตกอะครับเออ
อืม
ก็อันนี้อาจจะต้องลดความคาดหวังหรือว่าการเปรียบเทียบลงมานิดนึงแต่ว่าถ้าใคร มาเรียนไต้หวันเป็นประเทศแรกหรือว่ามาอยู่มาใช้ชีวิตอยู่ไต้หวันมาคือมาใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศในฐานะไต้หวันเป็นประเทศแรกอย่างเงี้ยครับเออก็จะประทับใจและมีความสุขแต่ว่าถ้าใครเคยใช้ชีวิตอยู่ในประเทศอื่นๆตะวันตกนานๆหรือประเทศฝรั่งนานๆหรือเรียนจบจากประเทศตะวันตกหรือฝรั่งมาแล้วมาใช้ชีวิตที่ไต้หวันอาจจะต้องมีการปรับตัวนิดหนึ่งต้องทิ้ง เขาเรียกว่า ภาพจำเดิมที่ตัวเองเคยใช้ชีวิตอยู่ในประเทศตะวันตกมาก่อน
อืม